ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง DiBim Channel วันนี้ผมก็จะมาทำรายการ Beam Eat Food ep ที่ ห้า นะครับ ก็ก่อนอื่นที่จะมาดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเลยครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารนะครับ ก็จะมากิน เอ่อ เป๊าะเปี๊ยะ ฮอทดอก แล้วก็ลูกชิ้นนะครับ อี พี นี้ก็จะมากินอาหารสามอย่าง <laughs> ซื้อมาราคาแค่สิบบาทเองนะครับ ก็ไปรับชมกันเลย เดี๋ยวผมกินปอเปี๊ยะก่อนอันดับแรกนะครับ นี่ปอเปี๊ยะหน้าแดงมากเลย เดี๋ยวกินต่อกัน อืม อร่อยอยู่ อืม ก็อร่อยอยู่นะครับ อ่ะ ต่อไปลูกชิ้น กินกันเลยนะครับ ก็อร่อยอยู่นะครับ ไอ้ปอเปี๊ยะมันคือแบบว่าถ้าจิ้มจิ้มอีกนิดนึงมันก็อร่อย แต่มันก็อร่อยแค่ธรรมดา แต่ลูกชิ้นนี่น่าจะอร่อยแค่นิดนึงนะครับ แต่ก็พอใช้ได้อยู่ น่ากินมาก อืม ต่อไปเลยฮอทดอกนะครับ ฮอทดอกแบนแต่แต่เลย มา มากินกันเลยนะครับ อืม มันมีพริกใส่ด้วยว่ะ ก็ทำไมเหอะ ก็กินไปเลยนะครับ มาเลยคำสุดท้ายแล้ว จะกินให้แม่งให้หมดเลย วงกลมนะครับ น่าแดกมาก กินต่อ ก็เป็นไงกันบ้างคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับใครอยากทำ DiBim Eat food อี พี ที่ที่หกนะครับก็อย่าลืม กดไลค์ให้ผมกดกระดิ่งกดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยต่อไปด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรพูดมากแล้วก็มันก็อร่อยอยู่นะครับไอ้สามอย่างนี้ที่ผมกินไปอ่ะ ก็ อร่อยอยู่ ก็อย่าลืมกด อย่าลืมนะครับติดตามผมด้วยนะครับก็ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ